สวัสดี คุณแทนนะครับ คุณวรเมธ นะครับแล้วก็คุณ ชนาวัฒน์นะครับทั้งสามท่านได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ครับอาจารย์ครับ
โอเคนะครับ โหลดเอกสารประกอบการติวหรือยังครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะ รู้สึกว่าผมจะ อัพใน เฟซกลุ่มของพวกเราละ ผมส่งให้ ในลิงก์ข้อความนะครับทั้ง3ท่านครับ นะสามารถโหลดได้นะครับ วันนี้นะครับเนื่องจากเราติดช่วงปีใหม่นะก็เลย ขอมาติวเป็นวันที่2นะครับซึ่งก็เป็นวันอังคารนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะติวครึ่งหนึ่งก่อนนะครับทุกท่านครับแล้วก็วันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวจะติวอีกครึ่งหนึ่ง นะครับเพราะว่าพรบจราจรทางบกเนี่ยผมจะติวให้ทุกท่านเนี่ยประมาณ100ข้อ นะครับซึ่งถามว่าเยอะไหมเยอะนะครับเพราะว่า ผมนั่งออกข้อสอบเนี่ย เริ่มซ้ำละนะครับก็คือประเด็นเนี่ยประเด็นเริ่มจะหายากแล้วนะครับประเด็นที่จะมาออกข้อสอบเพราะฉะนั้น ผมก็เชื่อว่าถ้าหากว่าทุกท่านทำข้อสอบที่อยู่ในคอร์สเราจนครบ100ข้อเนี่ยนะครับ ครอบคลุมแน่นอน นะครับคือถ้าหากว่ามันออกนอกเหนือจากเนี้ย นะครับ ก็คงจะเป็นประเด็นที่แบบว่าอาจจะถามเรื่องโทษถามอะไรเงี้ยซึ่ง ในมุมมองของคนที่เคยออกข้อสอบนะครับมันไม่ควรจะเอามาวัดนะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน นะครับเพราะว่ามันคือการแข่งขันการคัดเลือกบุคคลเข้าไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็จะติวเก็บประเด็นให้ในส่วนของกฎหมายที่สำคัญสำคัญอีกนะครับจนพวกเราจะ ถึงวันสอบเลยนะครับ โอเคนะครับคุณแทน ใช่ไหมผมเรียกชื่อถูกไหมครับ ชื่ออะไรครับคุณแทนครับ
ถูกครับผมถูกครับถูกครับ
โอเคครับคุณวรเมธนะครับคุณชนาวัฒน์นะครับ วันนี้ น่าจะมีไม่เยอะ <laughs> น่าจะมีไม่เยอะเพราะว่า เป็นช่วงหลังปีใหม่เนาะ ก็หลายคนก็ยังไม่สะดวกนะครับ โอเคนะ มีมาเพิ่มคนหนึ่งนะครับก็คือคุณ ปุญญพรนะครับ สวัสดีครับคุณปุญญพรครับได้ยินไหมครับ โอเค นะก็เหมือนเดิมนะครับทุกท่านครับ พิมพ์ตอบผมได้เลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะครับ เราไปดูข้อสอบของเราวันนี้กันนะครับข้อที่1นะอันนี้เป็นการติวครั้งที่9นะครับพรบจราจรทางบกนะครับ ข้อ1นะครับ ห้ามมิให้ผู้ใดเผา หรือกระทำด้วยประการใดๆภายในระยะกี่เมตร จากทางเดินรถ นะเป็นเหตุให้เกิดควันหรือสิ่งอื่นใดในลักษณะที่อาจทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยแก่จราจรในทางเดินรถนั้น นะครับเวลาเราไปต่างจังหวัดนะมันจะมี ชาวนานะเขาชอบเผาฟางอะไรเงี้ยนะครับ มันก็มีกฎหมายจราจร กำหนดไว้นะครับว่าจะต้องเผาเนี่ยห่างจากทางเดินรถเนี่ยกี่เมตรนะครับข้อ A 50 เมตร นะข้อ B 100 เมตร นะครับข้อ C 150 เมตร นะครับแล้วก็ข้อ D 200 เมตร นะทุกท่านตอบข้อไหนดีครับ ข้อนี้ ข้อนี้ผมก็ว่าทำไมพิมพ์มา500 เมตรนะ โอเคนะครับข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องเนี่ย นะตามตัวบทนะทุกท่านผมน่าจะใส่ช้อยผิดนะ ทุกท่านดูมาตรา130นะครับ ห้ามมิให้ผู้ใดเผา หรือกระทำด้วยประการใดๆภายในระยะ500 เมตร จากทางเดินรถนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ช้อยเนี่ยนะครับน่าจะ ผิดนะครับก็คือไม่มี500 เมตรนะแต่ว่าคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยคือ500 เมตร นะครับ โอเคนะทุกท่าน ผิดตอนนี้ไม่เป็นไรนะผมนี่แหละ เขียนช้อยผิดเองนะครับซึ่งตามตัวบทเนี่ยจริงๆก็คือจะต้อง500 เมตรนะครับ500 เมตรนะ ในกรณีที่เผานะครับ โอเคเยี่ยมมากครับข้อ2ครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้รถโรงเรียน นะไม่ถูกต้องนะครับ ข้อ A ครับ ในขณะที่ใช้รถโรงเรียนรับส่งนักเรียน เจ้าของรถหรือผู้ขับขี่รถโรงเรียนต้องจัดให้มีข้อความรถโรงเรียน ข้อ B ครับเมื่อนำรถโรงเรียนไปใช้ในทางโดยไม่ได้รับใช้ส่งนักเรียน ให้งดใช้สัญญาณสีแดงและต้องปิดคุมข้อความว่ารถโรงเรียน ข้อ C ครับ รถโรงเรียนจะนำมาใช้วิ่งนอกจากการรับส่งนักเรียนไม่ได้ ข้อ D นะทุกข้อที่กล่าวมาเนี่ยถูกทั้งหมด ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องครับ อ่ะโอเคนะทุกท่านเรามาดูกันนะครับ ในมาตรา 132 นะครับของพรบจราจรทางบกเนี่ยนะครับบอกว่าในขณะที่ใช้รถโรงเรียนรับส่งนักเรียนเนี่ยเจ้าของรถนะครับหรือผู้ขับขี่รถ โรงเรียนเนี่ยจะต้องจัดให้มีข้อความว่ารถโรงเรียน ขนาดสูงของตัวอักษรเนี่ยไม่น้อยกว่า 15 เซนติเมตร นะครับติดอยู่ด้านหน้าและด้านหลังของรถ ก็สังเกตนะครับ จะต้อง มีข้อความว่ารถโรงเรียนนะทุกท่านครับระยะ ความสูงของตัวอักษรเนี่ยไม่น้อยกว่านะ15 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ต้องติดเนี่ยทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง นะครับ วรรคสองบอกว่าถ้ารถโรงเรียนมีสัญญาณสีแดงเปิด ปิดเปิดเป็นระยะติดไว้ด้านหน้าและด้านหลัง ของรถเพื่อให้รถที่สวนมาหรือตามหลังเห็นได้ชัดเจน เมื่อนำรถนั้นไปใช้ทางนะครับไปใช้ในทางโดยไม่ได้รับส่งนักเรียน ให้งดใช้สัญญาณสีแดงและต้องปิดคุมข้อความว่ารถโรงเรียน นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลือกที่2เนี่ย นะข้อ B เนี่ยก็ถูกต้องเหมือนกัน นะครับส่วนตัวเลือกข้อ C เนี่ย นะไม่ถูกต้องครับ ถามว่าไม่ถูกต้องได้ไงเพราะว่ารถโรงเรียนเนี่ยสามารถนำมาใช้วิ่ง นะครับในทางโดยที่ไม่ได้ใช้รับส่งนักเรียนก็ได้นะครับโดยปฏิบัติตาม วรรค2ของมาตรา132นี่แหละ นะครับไม่ใช่ว่าพอเป็นรถโรงเรียนปุ๊บเนี่ย นะครับจะเอามาใช้ ทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าจะต้อง งดใช้สัญญาณสีแดงนะครับแล้วก็ต้องปิดคุมข้อความว่ารถโรงเรียนเท่านั้นเอง นะครับก็สามารถใช้ในทางได้ นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยนะครับข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเนี่ยก็คือข้อ4นะครับ อ่ะมาดูต่อนะ ข้อที่3นะครับข้อที่3ข้อใดต่อไปนี้ถือว่า พยายามแข่งรถ ข้อ A รวมกลุ่มหรือมั่วสุมกันในทางหรือ สาธารณสถานใกล้ทาง ข้อ B ครับ มั่วสุมกันในทางหรือสาธารณสถานใกล้ทางพร้อมด้วยรถตั้งแต่5คันขึ้นไป ข้อ C ครับ รวมกลุ่มหรือมั่วสุมกันในทางหรือสาธารณสถานใกล้ทาง พร้อมด้วยรถตั้งแต่5คันขึ้นไป โดยมีการนัดหมายเพื่อแข่งรถในทาง ข้อ D ถูกทุกข้อ ข้อใดครับที่ถือว่าเนี่ยเป็นการพยายามแข่งรถแล้วนะครับ โอเคนะครับน่าจะตอบครบทุกคนละ เรามาดูครับ นะใน มาตรา134นะครับ ห้ามมิให้ผู้ใดแข่งรถในทางนะเว้นแต่จะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจร นะครับถ้าหากว่าเป็นทางเนี่ยโดยหลักเราห้ามแข่งรถเลยนะครับ วรรคสองบอกว่าผู้ใดรวมกลุ่มหรือมั่วสุมกันในทาง หรือสาธารณสถานใกล้ทาง นะครับพร้อมด้วยรถตั้งแต่5คันขึ้นไป โดยมีการนัดหมายเพื่อแข่งรถในทาง อันนี้คือกรณีที่1นะครับ ที่หมายถึงการพยายามแข่งรถ นะครับทุกท่านดูองค์ประกอบให้ดีนะ มีการรวมกลุ่มหรือมั่วสุมกันในทางหรือว่าสถานใกล้ทาง แล้วก็ต้องมีรถตั้งแต่5คันขึ้นไปนะแล้วก็โดยมีการนัดหมายเพื่อแข่งรถในทาง อันนี้คือกรณีที่1นะครับกรณีที่2ครับรถ ที่ใช้ในการรวมกลุ่มหรือมั่วสุมกันมีการดัดแปลงนะครับหรือปรับแต่งรถให้มีสภาพไม่ถูกต้องตามมาตรา6นะครับวรรค1หรือมาตรา10ทวิ นะครับหรือมีพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใดอันแสดงให้เห็นว่าจะทำการแข่งรถในทาง ให้ถือว่าผู้นั้นพยายามแข่งรถในทาง นะครับ อันนี้คือกรณีที่กฎหมายเนี่ยนะครับเขาปิดปากนะว่าเฮ้ยแม้คุณยังไม่ได้แข่งรถเนี่ยแต่ถ้าหากว่าคุณมีพฤติการตามมาตรา134วรรค2เนี่ย นะครับเขาถือว่าคุณเนี่ยพยายามที่จะแข่งรถแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ ได้พยายามกระทำความผิดเนี่ยก็มีโทษตามกฎหมายแล้ว นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าหากว่าสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นการกระทำเพื่อการอื่นนะไม่ได้เอามาแข่งรถเลย นะครับหรือตนไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับหรือว่ารู้เห็นที่จะมีการแข่งรถในทางเนี่ย นะครับอันนี้ก็สามารถพิสูจน์นะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยพ้นจากความรับผิดในส่วนนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้น นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ4นะครับคือข้อ4รถเนี่ยก็ไม่นับว่าเป็นรถอะไรนะทุกท่านครับอาจจะเป็นรถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์ก็ได้นะครับ อ่ะ ข้อที่4ครับ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับรถแท็กซี่ ข้อ A ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับจ้างบรรทุก คนโดยสารได้หากเห็นว่าการจราจรติดขัด นะอันนี้ถูกไหมครับ ข้อ B ครับผู้ขับขี่รถแท็กซี่มีความประสงค์จะไม่รับจ้างบรรทุกคนโดยสารให้แสดงป้ายงดรับจ้างบรรทุกคนโดยสาร นะ ให้แสดงป้ายงดรับจ้างนะอันนี้ถูกไหมครับ C ครับ ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ รับบรรทุกคนโดยสารเกินจำนวนได้หากจำเป็น นะอันนี้คือข้อ 4 นะ ข้อ D ครับที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยถูกต้องหมดเลย ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง นะครับ ทุกท่านลองตอบหน่อยครับ ข้อ B นะ ถูกไหมครับข้อ B ถูกไหม เรามาดูนะครับในมาตรา 93 นะครับแล้วก็ 94 นะครับ ห้ามมิให้ผู้ขับขี่รถแท็กซี่นะครับปฏิเสธไม่รับจ้างบรรทุกคนโดยสาร เห็นไหมครับอันนี้กล่าวถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ข้อเลือกตัวเลือก A เนี่ยนะที่บอกว่าผู้ขับขี่รถแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับจ้างบรรทุกคนโดยสารเนี่ยอันนี้กล่าวไม่ถูกต้องนะ ข้อ B นะครับถูกต้องไหมครับ ในกรณีที่ผู้ขับขี่รถแท็กซี่มีความประสงค์จะไม่รับจ้างบรรทุก คนโดยสารนะครับให้แสดงป้ายงดรับจ้างบรรทุกคนโดยสาร นะครับอันนี้ถูกต้องนะครับข้อ B เนี่ยกล่าวถูกต้องแล้ว นะครับ ดู 94 อีกอันนึงนะครับ ห้ามมิให้ผู้ขับขี่รถแท็กซี่บรรทุกคนโดยสารเกินจำเป็น นะครับที่กำหนดไว้ในใบอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในกรณีของข้อ C เนี่ยที่บอกว่าผู้ขับขี่รถแท็กซี่รับบรรทุก โดยสารเกินจำนวนได้หากจำเป็น นะครับอันนี้กล่าวไม่ถูกต้องนะครับกล่าวไม่ถูกต้องเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเขาไม่ให้รับเกินจำนวนเพราะว่ามันอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B นะครับคือข้อ B อ่ะตรงนี้มีประเด็นอีกนิดนึงนะทุกท่านนะดูในมาตรา 94 วรรค 2 นะครับ ในการนับจำนวนคนโดยสาร ให้ถือว่าเด็กอายุไม่เกิน 10 ปีจำนวน 2 คนเท่ากับคนโดยสาร 1 คน ตรงนี้มีประเด็นนะครับสมมุติว่าเด็กอายุ 5 ขวบกับ 7 ขวบ นะครับเขาโดยสารมากับแม่เขาเนี่ย นะครับกรณีแบบนี้นับเด็ก 2 คนเนี่ยเท่ากับผู้ใหญ่ 1 คน เท่ากับคนโดยสาร 1 คน นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเด็กอายุ 11 ขวบกับ 12 ขวบ นะกรณีแบบนี้เราจะนับว่าเป็น 2 คนนะครับ